ใจเจริญกายมันรวมอยู่ในคำว่าภาวนา
ปุริมันจติสังราชาตตระโททัพพสาสติกุมพันธานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสพุทธาปิตัสสะ ภะโวอินทมานามหภราอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาทังสุ ปุริมันจติสังตตระโททักขิเนนวิรุณโกปชิเมนวิโรภโคกุเวโรอุตรันติสังจตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทพันรมานาทังสุ สัพเพกาเมจรูเปคิริสิขรตเตจันตริเควิมาเนทีเประเทจคาเมตรุวนา กาเนเกอวันตุมิเกเตภุมมาจายันตุเทวาชระทรวิสเมยกคันธพนาคาดิคันธาสันติเกยังมุนีวรวัจนัง สาธโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโลอยัมปทันตาธัมมัสสวนกาโล อยัมปทันตาธัมมัสสวนกาโล อยัมปทันตา
กี่โมงแล้ว
5 นาทีครับ
เหลืออีก5 นาทีโอ้ยังได้
นะโม ตัสสะภะคะวะโต ขอ นอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง โม ตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพ ภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง
2 นาทีครับ
ถึงเวลา
2 นาที2 นาทีครับ
2 นาทีนะเดี๋ยวรอสักนิดหนึ่งอีก2 นาทีเราจะทำการยืนตรงเคารพธงชาติแล้วกล่าว ร้องเพลงสดุดีมหาราชาแล้วเราก็เริ่มพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระราชกุศลวันนี้เรามีพระบรมฉายาลักษณ์ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขณะที่ทรงพระประนวดซึ่งเป็นภาพพระราชทาน ทรงพระราชทานให้มูลนิธิธรรมอิสระซึ่งเป็นมูลนิธิที่หลวงปู่ก่อตั้งขึ้น เนื่องในวโรกาสที่พระองค์ทรงครองราชย์ครบ 60 ปียังทรงมีพระมหากรุณาธิคุณลงพระบรมาภิไธยคำว่าภูมิพระโรภิกขุ ไว้ที่ท้ายรูปด้านซ้ายมือถ้าเราหันหลังให้รูปถ้าเราหันหน้าให้พระรูปก็อยู่ด้านขวามือ พระราชทานเพื่ออะไรเพื่อ